ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผมเจอกันอีกเหมือนเดิมครับหนึ่ง อี พี ครับพี่พี่ครับอย่าลืมนะยังฝากช่องสองช่องนี้นะพี่นะผมรู้จักเขาพี่เขาขายจริงส่งจริงพี่นะเขาไม่โกงนะพี่นะหนึ่งนะช่องนับดาวนะพี่นะแล้วก็ช่องนัดพระเครื่องนะสองช่องนี้พี่นะแม่ค้าสองแม่ค้าคนเนี้ยสองคนเนี้ยขายจริงส่งจริงพี่มีอะไรพี่ทักหาเขานะชอบพระเขาคนไหน อี พี ไหนโทรไปหาเขาเลยนะครับ add ไลน์ไปหาเขาเลยทักไปหาเขาเลยนะพี่นะนะครับพี่เขาขายจริงส่งจริงครับพี่ผมการันตีเลยพี่นะครับเดี๋ยวดูกับผมของผมบ้างนะพี่ผมมีไม้คูหลวงพ่อกวยนี่พี่นี่เบี้ยแก้ลงรักดำๆเลยแล้วเป็นหวายนะพี่นะไม้ครูสอนเนนนะสอนเนนปราบผีนี่ครับหวายอาคมพี่นี่โคตรน่าใช้เลยหลวงพ่อกวยครับพี่นี่ครับนี่สอนศิษย์ต่างๆพี่นี่ครับมีเบี้ยแก้ด้วยนี่ครับพี่น่าเป็นเบี้ยแก้โคตรน่าใช้เลยรักดำๆเลยพี่นี่หาโคตรยากเลยพี่นี่หาโคตรยากเลยครับพี่นี่ครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งให้ทุกกรณีเลยนะจ๊ะง่ายๆหัวใจชื่นบานพี่วันนี้อยากขายพี่เหรียญหล่อเหรียญหล่อนี่โคตรหายากเลยพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อฉุยครับนี่พลายเงินขึ้นนี่สวยๆเลยพี่สองหน้าด้วยหกร้อยอ่าพี่และอีกหนึ่งเหรียญครับเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับพี่นี่พลายเงินขึ้นนี่สวยๆเลยพี่นี่หลังยันนูนๆพี่อือหือสองรอรอเนี่ยรอรอสองสี่เนี่ยเจ็ดสามโคตรเก่าเลยพี่หกร้อยพี่หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าคอแอลโคตรสวยเลยอันนี้แปดร้อยบาทพี่ดูครับคอแอลครับปีหนึ่งห้าสวยสุดๆพี่แปดร้อยบาทพี่ของแปลกเพิ่งเหมาบ้านมาได้พี่เป็นเนื้อสำริดนะนี่พี่อันเนี้ยเป็นเนื้อสำริดนะพี่นี่น่าจะเป็นมะขามเทศนะเนี่ยทรงแบบนี้มันน่าจะเป็นมะขามเทศหรือมะขามนี่แหละมะขามนะพี่เห็นไหมโคตรเก่าเลยพี่เห็นเขาว่าพวกทางสายอีสานเขาจะปลุกเสกเอานะแต่ผมก็ไม่รู้ที่ไหนนะเนี่ยพี่ได้มาหลายอย่างเลยพี่นะอันที่หนึ่งเลยดูก่อนเลยพี่ หกร้อย นี่ฟักทองพี่ เป็นเครื่องรางนะ นี่ครับนี่ฟักทองพี่ก็จะได้ทอง ฟูมฟักเป็นทอง นี่ เนื้อสำริดพี่ เป็นทองเนี่ย สำริด หกร้อย หกร้อยครับพี่โอ้พี่อันนี้อันนี้ถั่วพี่ถั่ว เป็นสำริดนะ นี่ ถั่ว เพราะว่าทางสายอีสานปลุกเสกนะผมจะผมไม่รู้หลวงพ่ออะไร ใครชอบแปลกๆก็มาเลยหกร้อยหาโคตรยาก แล้วนี่ก็อะไรเนี่ยอันนี้เม็ดมะยมโอ้ อันนี้เม็ดมะยมเฮ้โอ้โห นิยมชมชอบ เขาว่ากันอย่างนั้นนะ หกร้อย มีอยู่สี่อันเนี่ยพี่พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มาครับพี่ ผมมีเจ้าเงาะ นี่ นี่เจ้าเงาะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยพี่นะเงาะป่าเนี่ยหอยสังเนี่ยนี่ นี่ครับพี่ นี่รุ่นแรกๆเลยนะพี่นะ รุ่นแรกๆนะอยุธยานะพี่ที่หลวงพ่อสร้างชูชกกับพี่ เนี่ย ขึ้นหิ้งบูชานะเห็นร้านค้าร้านขายนะพี่เขาชอบบูชากันนะพี่นะเนี่ยครับ อย่าเสกเงินเสกทองเสกปลาพี่เนี่ยครับอิทธิฤทธิ์เยอะแยะเลยพี่เงาะ นี่ครับพี่วัดใหม่อ่าวัด วัดป้อมรามันเออเนี่ยอยุธยาวัดป้อมรามันตัวนี้พันห้า หายากมากหายากยิ่งกว่าชูชกอีกพี่รุ่นแรกๆเนี่ย ใครนับถือโชคลาภนะรีบเลยพี่พันห้า วันนี้อยากขาย พระปิดตาสายใต้เขาอ้อพี่เนื้อสำริดนียัน สายเหนียว หกร้อย พระปิดตาพ่อท่านเอียดเขาอ้อ ทองแดงเถื่อน หกร้อย นี่ ชัยวัฒน์ท่านจะมา อย่างสวยเลยพี่แดงแป๊ดเลย นี่ท่านจะมา อื้อหือสวยมาก หกร้อย พี่ พิมพ์ป้อมเล็กนี่ยอดช่อเลยพี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เนื้อดิบๆเลยพี่ไม่ลงชาติด้วยนี่สวยมาก แบบนึงนะพี่นะพลังงานเยอะ นี่ครับจอจอสั่นเนี่ยคือว่าเต้นรับพลังงาน พุทธคุณสุดยอดแน่มาโยกเลยพี่โยกเลยแป๊บนึงนะ จากไม่ได้เลยพี่พลังงานสุดยอด เห็นไหม คนเก่าเลยพี่ เก่าถึงยุคเลยพี่ดูดิ ไม่มีคำบรรยายเลยเก่ามากครับพี่เอาหกร้อยอ่ะหกร้อยหกร้อย หกร้อยครับถึงไหนแล้วอ่ะพี่ผมมีหุ่นพยนต์นะภาคอีสานน่ะ ครูบาอาจจะไม่ได้เหมือนกันเนี่ย หุ่นพยนต์พี่ ใครรู้ไปนะ Google มีพี่สแคปรูปไป search Google นะผมลืม ผมลืมว่าหลวงพ่ออะไรเนี่ยลืมไปละ เก่าดีหล่อโบราณเนี่ยสวยๆเลยแปลกๆเอาหกร้อย พี่มีกิ่งเล็กหลวงพ่อจาดบางกระเบา หายาก นี่พระกิ่งเล็กนะเขามีกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะพี่นี่ก้นอุพระจาดสวยหล่อโบราณ สวยๆเลยพี่ หกร้อย อี พี นี้เด็ดๆทุกองค์พี่มีเหรียญหล่อโบราณครับพระโมคคัลลาสารีบุตรนี่ หกร้อยองค์ละหกร้อยนะพี่นะวันนี้อยากขายปลายทางบวกห้าสิบนะพี่จอบหลวงพ่อเงินจอบเล็ก นี่โคตรเก่าเลยพี่ พิมพ์แข้งตรงด้วย หกร้อย พี่ มีเหรียญหลวงพ่อกวยนะนี่ก็สวย หกร้อย หลวงพ่อทวดอาเบเช่ พิมพ์หน้าแหงน โบราณโบราณเลยพี่ หกร้อย พระปิดตาพ่อท่านปานเขาอ้อครับพี่ทองแดงเถื่อน หกร้อย พี่ครับเหรียญหลวงพ่อรวย สวยแชมเปี้ยนโลกพี่ดูครับ เหรียญสวยมาก เหรียญหลวงพ่อรวยพี่ พี่ดูหน้านะพี่สแคปนะพี่ดูข้าง รอยตัด พี่ดูหลัง เห็นไหมมีโค้ดตอกนี่เหรียญสวยนะพี่นะพี่ชอบพี่โทรมานะเอาหกร้อยครับพี่หกร้อยหกร้อยบาทครับพี่ โอ้นี่หลวงพ่อนี่พี่ กระไหลทองพี่หลวงพ่อปี้วัดด่านลันหอยสุโขทัย เก้าเก่า หลวงพ่อปี้วัดด่านลันหอย อื้อหือ อย่างสวยเลยพี่ หกร้อย พี่อันนี้ตะกรุดตะกรุด อื้อหือสายตะกรุดไม่ควรพลาด ตะกรุดหลวงปู่หมุน ตะนี่ตะกรุดมหาเสน่ห์ พิษสมร นี่ปู่หมุนพี่ หกร้อย พี่พะลุ่งพะลุ่ง ตะกรุดสะท้อนนี่ตะกรุดก็เรียกตะกรุดดอนสะท้อนนี่พี่เข้าไปดูใน Google นะ นี่ พี่เข้าไปดูใน Google นะ แป๊บนะพี่นะ อ๋อ อันนี้จำผิดพี่ต้องขอโทษทีนะคนเราอ่ะ อันนี้ อันนี้ปู่เอี่ยมพี่โทษที ปู่เอี่ยม แม่ บอกหลวงพ่อผิดซะแล้ว หลวงปู่เอี่ยมพี่โอ้โห สุดยอดยิ่งกว่าพระลุงอีกพี่เอาหกร้อย ถือว่าหายาก พี่อ่าองค์ละสามร้อย สององค์ห้าร้อย สี่องค์พันยังมีอยู่นิดหน่อยนะพี่ดูนะ พอมีบ้างเลยพี่นะไม่ให้เหงา พระชัยวัฒน์พระเดิม นี่โคตรเก่าเลยพี่ถึงยกเอามาแบ่งปันให้เนี่ยพี่ผมเอาสามร้อยเนี่ยสวยมาก หลวงพ่อไปหล่อโบราณพิมพ์เล็กนี่โคตรเก่าเลย สามร้อยพี่ สององค์ห้าร้อย พอมีให้นิดหน่อยนะ พอมีให้นิดหน่อยนะ อันนี้เหรียญหล่อ อันนี้สามร้อยพ่อไป อีพีนี้มีสามองค์ พี่ นี่พ่อโบย มีส่วนพิมพ์เล็ก ลงทอง สามร้อย พี่นี่พิมพ์ลาพิมพ์เครียดปิดตาพิมพ์เครียด วัดไทยย่านเนื้อ เนื้อแร่สำริดเนี่ยพิมพ์เครียดพี่วัดไทยย่าน สามร้อยแล้วมีตะกรุดพระกวย หนึ่งดอกพี่ อยากขายดอกนั้นขายไปละ ยังมีอีกหนึ่งดอกเนี่ยเอาสามร้อย เท่านี้แหละหมด อี พี หน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ